อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอดงเจริญเตรียมจัดงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อเขียนธรรมรขิตโตอดีตเจ้าอาวาสวัดสำนักขุนเนนพระอริยสงฆ์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าสาธุชนและคณะศิษยานุศิษย์มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามท้องถิ่นของชาวอำเภอดงเจริญในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรอุดหนุนงบประมาณการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่จำนวน ห้าแสน บาท
วัดสำนักขุนเณรตำบลสำนักขุนเณรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรมีเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง ที่ญาติโยมท่านสาธุชนให้ความเคารพศรัทธานั่นคือหลวงพ่อเขียนธรรมรักขิตโตซึ่งท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์มีอภิญญารู้เรื่องเหตุการณ์ล่วงหน้าดังนั้นในฐานะที่ท่านเป็นปูชนียบุคคลเป็นปูชนียาจารย์คณะศิษยานุศิษย์โดยคณะกรรมการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบ้านวัดราชการ จึงจัดให้มีงานประเพณีสักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญขึ้น
วัดสำนักขุนเณร กำหนดจัดงานสักการะหลวงพ่อเขียน เยี่ยมเยียนดงเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
ในปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับได้ร่วมกับ ทางอำเภอดงเจริญและ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับ ที่จะ จัด งานสักการะบูชา เยี่ยมเยียน ดงเจริญนะครับซึ่ง จะจัดที่หน้าวิหารหลวงพ่อเขียน ซึ่ง ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของ จังหวัดพิจิตรนะครับที่ มีสารานุศิษย์มากมายนะครับก็ ท่านจะโด่งดังในเรื่องของวาจาสิทธิ์ นะครับทางส่วนจังหวัดพิจิตรได้สนับสนุนงบประมาณลงไปที่จำนวน ห้าแสน บาท
ปีนี้น่าจะยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่า ทางเราได้มีพิธีการก็คือ จะหล่อองค์หลวงพ่อเขียนหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว สององค์ เพื่อที่จะมาประดิษฐานไว้ที่อำเภอดงเจริญ และก็โรงเรียนดงเจริญวิทยาคม ก็ อยากจะเชิญชวนมาร่วมบุญ
สักการะหลวงพ่อเขียนเยี่ยมเยียนดงเจริญในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีแน่นอนครับผมมีประเพณีการแข่งขันเรือนะครับส่วนการตักไข่และมีมหรสพมากมายนะครับในขบวน ซึ่งก็ ขอเชิญชวนทุกท่านมามาเที่ยวในงานนี้นะครับ
ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ประกอบพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อเขียนธรรมรักขิตโต ชมการแสดงอินทนินกตัญญูตาบัวบุญบูชา หลวงพ่อเขียน ชมการสืบสานประเพณีโบราณเรียกขวัญข้าว พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเขียนธรรมรักขิตโต ชมการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนดงเจริญวิทยาคม ชมการแสดงของผู้นำท้องถิ่น ชมลิเกไข่ทองคำ การแสดงศิลปินจอมขวัญกัลยาอามอัสดา ชินชาละวัน พรหมพิจิตร ลาวันจันเพ็ญ กิจกรรมตักไข่ผ่าโชค วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ชมขบวนแห่บายสีเครื่องสักการะหลวงพ่อเขียน พิธีเปิดงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ชมการสาธิตขนมไทยพื้นบ้าน การแข่งเรือพาย การแข่งขันมวยทะเล ชมการแสดงวงดนตรีออสโฟเอสเต็มวง และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ชมการแสดงศิลปินเสถียรทำมือ